ในโลกของฟิสิกส์เนี่ยนะครับ มันมีพลังที่มองไม่เห็นอยู่ พลังที่ว่านี่มันควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างเลย ตั้งแต่แค่การผลักกันเบาๆ ไปจนถึงการชนกันของดวงดาวในจักรวาลเลยทีเดียว วันนี้เราจะมาไขความลับของพลังที่ว่านี้กันครับ
เอาละครับ งั้นเรามาเริ่มกันด้วยคำถามที่น่าสนใจมากๆ ข้อหนึ่งกันดีกว่า ลองดู 2 เหตุการณ์นี้นะครับ ดูเผินๆแล้วเนี่ยมันคนละเรื่องกันเลย แต่เชื่อไหมครับว่ามันมีบางอย่างที่ซ่อนอยู่ และเชื่อมโยงทั้งสองอย่างนี้เข้าไว้ด้วยกัน มันคืออะไรกันนะ
ภาพแรกเนี่ยเราเห็นค้อนกำลังตอกตะปูลงไปในเนื้อไม้ เป็นการออกแรงกระแทกที่เรียบง่าย แต่ทรงพลังมากๆเลยใช่ไหมครับ ส่วนอีกภาพหนึ่งโอ้โห เป็นจรวดขนาดยักษ์เลยกำลังพุ่งทะยานขึ้นสู่อวกาศ ต่างกันสุดขั้วเลยนะครับ
และคำตอบของปริศนาเมื่อกี้ ก็คือแนวคิดที่ทรงพลังมากๆในทางฟิสิกส์ครับ สิ่งนั้นก็คือโมเมนตัมนั่นเองครับผม มันเป็นเหมือนกุญแจดอกสำคัญเลยนะ ที่ช่วยให้นักฟิสิกส์เข้าใจแล้วก็ทำนายการเคลื่อนที่ของวัตถุต่างๆ ได้อย่างแม่นยำ
โอเค พอพูดถึงคำว่าโมเมนตัมแล้วเนี่ย หลายคนอาจจะเคยได้ยิน แต่มันคืออะไรกันแน่ เรามาเจาะลึกเบาะแสแรกนี้ไปพร้อม ๆ กันเลยครับ
ถ้าจะให้อธิบายง่ายๆนะครับโมเมนตัมหรือตัว P ในทางฟิสิกส์เนี่ยมันก็คือปริมาณการเคลื่อนที่ของวัตถุครับ หรือจะเรียกว่าเป็นความยากในการหยุดก็ได้นะ คือยิ่งมีโมเมนตัมมากเท่าไหร่ก็ยิ่งหยุดมันได้ยากขึ้นเท่านั้นแหละครับ
แล้วปริมาณการเคลื่อนที่ที่ว่าเนี่ยมันขึ้นอยู่กับอะไรบ้างคำตอบก็คือมีปัจจัยสำคัญอยู่ 2 อย่างครับ อย่างแรกเลยก็คือ มวลของวัตถุหรือว่ามันหนักแค่ไหน และอย่างที่ 2 ก็คือความเร็ว หรือว่ามันเคลื่อนที่เร็วแค่ไหนนั่นเอง
อ่ะ ลองนึกภาพตามนะครับ ระหว่างลูกบาสเกตบอลหนัก ๆ ที่กลิ้งไปแบบช้า ๆ กับลูกเทนนิสเบา ๆ ที่พุ่งมาด้วยความเร็วสูงมาก ๆ นะครับ เชื่อไหมครับว่าบางทีเนี่ยลูกเทนนิสลูกเล็ก ๆ นั่นแหละ อาจจะมีโมเมนตัมมากกว่าลูกบาสทั้งลูกซะอีก เห็นไหมครับว่าสูตรของมันก็เลยง่ายมาก ๆ เลยก็คือ P เท่ากับ m คูณ v โมเมนตัมก็คือผลคูณของมวลกับความเร็วนั่นเอง นี่แหละครับคือเหตุผลที่ว่าทำไมรถบรรทุกคันใหญ่ ๆ ที่วิ่งมาเร็ว ๆ ถึงได้น่ากลัวแล้วก็หยุดยากมาก ๆ เพราะโมเมนตัมมันมหาศาลเลย
เอาล่ะ ทีนี้เรารู้แล้วว่าโมเมนตัมคืออะไร คำถามต่อไปก็คือ แล้วถ้าเราอยากจะเปลี่ยนโมเมนตัมของวัตถุล่ะ เราจะทำยังไง คำตอบก็คือเราต้องออกแรงกระทำกับมันครับ ง่ายๆ แค่นั้นเลย เหมือนในภาพนี้เลยครับ ไม้เทนนิสกำลังออกแรงหวดลูกเทนนิส การออกแรงนี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงโมเมนตัม
ซึ่งการเปลี่ยนแปลงโมเมนตัมเนี่ยในทางฟิสิกส์เขามีชื่อเรียกเฉพาะเลยนะครับ เขาเรียกว่าการดลหรือ impulse ที่สำคัญคือการดลเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเราออกแรงเยอะแค่ไหนอย่างเดียวนะครับ แต่มันขึ้นอยู่กับเวลาที่เราออกแรงด้วยว่านานแค่ไหน
และนี่คือประเด็นที่น่าสนใจมากเลยครับ ลองดูที่กราฟนี้นะครับ มันบอกเราว่าการออกแรงน้อยๆ แต่ทำเป็นเวลานานๆ เนี่ย สามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงโมเมนตัมได้เท่ากับการออกแรงแบบกระแทกตุ้มเดียวแรงๆ ในเวลาสั้นๆ เลย คิดภาพตามง่ายๆ ก็เหมือนการค่อยๆ ดันรถให้เคลื่อนที่กับการเอารถอีกคันมาชนท้ายนั่นแหละครับ ผลลัพธ์สุดท้ายอาจจะคล้ายกันได้ เอาละครับ จากโมเมนตัมสู่การดนเดิม ตอนนี้เรากำลังจะก้าวเข้าไปสู่กฎที่ยิ่งใหญ่มากๆ เป็นกฎที่เรียกได้ว่าควบคุมทุกๆ การกระทำในจักรวาลนี้เลยทีเดียว ก่อนอื่นลองจินตนาการถึงระบบปิดนะครับ คือระบบที่ไม่มีแรงจากข้างนอกเข้ามายุ่งเกี่ยวเลย เหมือนกับรถทดลองสองคันนี้ที่อยู่บนรางลื่นๆ มันกำลังวิ่งเข้าหากันแล้วก็กำลังจะชนกัน ก่อนที่จะชนกันเนี่ย รถแต่ละคันก็มีโมเมนตัมของตัวเองใช่ไหมครับ แต่คำถามสำคัญก็คือ แล้วพอพวกมันชนกันโครม แล้วเนี่ยโมเมนตัมรวมของทั้งระบบมันจะเป็นยังไง มันจะเพิ่มขึ้น ลดลง หรือว่าหายไปเลย และคำตอบก็คือ ไม่เลยครับ โมเมนตัมรวมจะเท่าเดิมเป๊ะๆ นี่คือกฎที่สำคัญที่สุดข้อหนึ่งของฟิสิกส์เลย นั่นก็คือกฎการอนุรักษ์โมเมนตัมครับ พูดง่ายๆ คือโมเมนตัมไม่มีวันหายไปจากระบบ แต่มันแค่ย้ายจากก้อนหนึ่ง ไปอยู่อีกก้อนหนึ่งเท่านั้นเอง ภาพนี้เป็นตัวอย่างที่เห็นภาพชัดมากเลยครับ ตอนแรกคนมีโมเมนตัมแต่รถเข็นหยุดนิ่งใช่ไหมครับ พอเขากระโดดขึ้นไปบนรถปุ๊บ โมเมนตัมของคนก็ถูกแบ่งไปให้รถเข็นทำให้ทั้งคนทั้งรถเคลื่อนที่ไปด้วยกัน แต่ถ้าเราเอามวลรวมกับความเร็วใหม่มาคำนวณดู โมเมนตัมรวมของทั้งระบบก็จะเท่ากับโมเมนตัมของคนคนเดียวก่อนกระโดดเป๊ะๆเลย มันไม่ได้หายไปไหนเลยครับ พอเราเข้าใจหลักการสำคัญพวกนี้แล้วเนี่ย ทีนี้เราก็พร้อมแล้วครับ ที่จะกลับไปไขปริศนาข้อแรกของเรา เรื่องค้อนกับจรวด แล้วเราจะเห็นเลยว่าหลักการอนุรักษ์โมเมนตัมเนี่ยมันทำงานอยู่ในทุกๆที่รอบตัวเราจริง ๆ กฎนี้เนี่ยมันเจ๋งตรงที่ว่ามันใช้ได้กับการชนทุกรูปแบบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการชนแบบยืดหยุ่น คือชนแล้วเด้งออกจากกัน นึกภาพลูกสนุกเกอร์กระทบกัน หรือจะเป็นการชนแบบไม่ยืดหยุ่น คือชนแล้วติดกันไปหรือบุบสลาย ไม่ว่าจะแบบไหนกฎการอนุรักษ์โมเมนตัมก็ยังคงเป็นจริงเสมอครับ แล้วถ้าจะพูดให้ลึกลงไปอีกนิดนะครับ จริง ๆ แล้วกฎการอนุรักษ์โมเมนตัมเนี่ย มันก็เป็นเหมือนอีกด้านของเหรียญของกฎที่ทุกคนน่าจะเคยได้ยินกันดีอยู่แล้ว นั่นก็คือกฎข้อที่ 3 ของนิวตัน action เท่ากับ reaction นั่นแหละครับ เหมือนเจ้าหมึกตัวนี้เลยครับ มันพ่นน้ำออกไปข้างหลัง นั่นคือ action หรือแรงกริยา ผลก็คือน้ำก็ผลักตัวมันให้พุ่งไปข้างหน้า นั่นคือ reaction หรือแรงปฏิกิริยา โมเมนตัมของน้ำที่พ่นออกไปกับโมเมนตัมของหมึกที่พุ่งไปข้างหน้า มีขนาดเท่ากันแต่ทิศตรงข้าม พอรวมกันแล้วโมเมนตัมของทั้งระบบก็เลยเป็นศูนย์เท่าเดิม
ซึ่งนี่ก็คือคำตอบของปริศนาเรื่องจรวดของเรานั่นเองครับ มันคือหลักการเดียวกันเป๊ะๆเลยครับ จรวดพ่นแก๊สร้อนมหาศาลลงมาข้างล่าง ด้วยโมเมนตัมที่สูงมากๆ action และแก๊สร้อนนั้นก็ส่งแรงผลักตัวจรวดให้พุ่งขึ้นฟ้าด้วยโมเมนตัมที่เท่ากันทุกประการ reaction นี่แหละครับ คือความลับที่ทำให้จรวดทะยานขึ้นสู่อวกาศได้
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสเกลใหญ่อย่างจรวด หรือสเกลเล็กๆ อย่างกระสุนที่วิ่งไปฝังในแท่งไม้ หรือแม้กระทั่งในระดับที่เล็กลงไปถึงอะตอม กฎการอนุรักษ์โมเมนตัมข้อเดียวนี้ยังคงเป็นจริงเสมอครับ มันเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมากๆ ที่ทำให้นักวิทยาศาสตร์สามารถคำนวณ และทำนายผลลัพธ์ของการชนได้แทบทุกชนิดเลย
จะเห็นได้ว่าหลักการอนุรักษ์โมเมนตัมเนี่ยมันเป็นเหมือนกฎเหล็กของจักรวาลเลยนะครับ เป็นมือที่มองไม่เห็นที่คอยควบคุมทุกการเคลื่อนไหว ซึ่งมันก็ทำให้อดสงสัยไม่ได้เลยนะครับว่า นอกจากการชนและจรวดแล้ว พลังที่มองไม่เห็นนี้ มันยังซ่อนตัวทำงานอยู่ในปรากฏการณ์ไหนของจักรวาลอันกว้างใหญ่นี้อีกบ้าง